สวัสดีครับ ผมเชฟเอกจาก The Eateria Gourmet วันนี้มีเมนูบะหมี่เคาหยก โดยใช้ผลิตภัณฑ์จาก The Eateria Gourmet ซึ่งก็คือ หมุ่ยซอยเคาหยก อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับ มาพร้อมกับน้ำซอสเลยข้างใน และอันนี้ก็เป็นผักหมุ่ยซอยนะครับ เป็นอาหารพร้อมทานนะครับ สามารถเข้าไมโครเวฟแล้วก็ทานได้เลย นะผมแนะนำว่าควรเป็นเส้นบะหมี่นะครับเพราะมันเข้ากับหมูสามชั้นของเราได้ดีมากๆเลยนะและเสริมความอร่อยด้วยดีดีซอสครับเป็นพริกเซี่ยงไฮ้นะครับ มีกระเทียมเจียวนะครับ มีกากหมูด้วย แล้วก็มีต้นหอมเส้นบะหมี่ไข่อย่างดีเลย แล้วก็มีผักกวางตุ้งเคาหยกเวฟออกมาแล้วไม่ต้องทำอะไรกับมัน จะเอากี่ชิ้นก็แล้วแต่เราเลย แล้วก็ผักกวางตุ้งนะครับ เติมใส่เข้าไป ครับอันนี้เป็นผักหมี่ชอยนะครับ สิ่งสำคัญนะฮะ กระเทียมเจียวครับ แต่งหน้านิดนึงนะครับ ใส่ต้นหอมนิดนึง น้ำซอสเข้มข้นมากๆเลยเอาราดเข้าไป ดีๆซอสเซี่ยงไฮ้ครับ จะให้รสเผ็ดกับหวานนะครับ เรียบร้อยแล้วครับบะหมี่เคาหยก เรามีวัตถุดิบที่ดีจาก Eateria Gourmet เคาหยก แล้วก็ซอสเพียงแค่นี้ เหมือนมีเชฟมาทำให้ทานที่บ้านครับ